เอาและอย่างที่เรียนไว้ ภาพวันนี้นะมีการเปิดเผยภาพแรกจากดาวเทียมทีออส2เป็นภาพกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ครับนะนี่คือบรรยากาศวันนี้นะที่ทาง จิสด้า ได้มีการจัดงานฮะ นี่ก็คือ มีการเปิดเผยว่าดาวเทียม
ส่งดาวเทียมขึ้นไปเนี่ย
ทีออส 2เนี่ยหลังจากขึ้นวงโคจรแล้วการทำงานเป็นอย่างไร
เราก็ต้องมี ขึ้น
นะมีทีมวิศวกรมีทีมควบคุม
เพราะว่า ในช่วงตั้งต้นของการ
นะอยู่ที่ไหนยังไงบ้าง
set up ตัวดาวเทียม
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นครับ
ก็จะมีการใช้สถานีโลกนะครับ
ก็นำมาสู่การเปิดเผยภาพนะ
ในการติดต่อดาวเทียมนะ
ภาพแรกก็คือภาพกรุงเทพมหานครนะแต่เห็นรายละเอียดขนาดไหนนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวลองดูในรายละเอียดนี้ครับ
ผมจะพาไปที่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ ครับอันนี้คือภาพจากดาวเทียมทีออสนะครับในหนึ่งซีนนะครับในซีนเดียวกันเนี่ยตรงกลางเนี่ยเราก็จะเห็นนะฮะจะเห็นถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอนุสรณ์สถานที่เป็นมีความหมายเรื่องของการเมืองการปกครองของประเทศไทยด้วยนะครับแล้วก็เป็นเราจะเห็นพื้นที่ที่เป็นวงเวียนนะครับแล้วก็ลักษณะของ อนุสาวรีย์ขอบต่างๆที่ชัดเจนนะครับรวมถึงพื้นที่ที่เป็น เป็นพื้นที่อยู่อาศัยนะครับรวมถึงพื้นที่ที่เป็น ทั้งวัดด้วยนะครับก็ทำให้เราเห็นรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับซึ่งอันนี้ก็ จะเป็นบริเวณที่เป็น จุดที่น่าสนใจของกรุงเทพจุดที่1นะครับที่ผมจะพาไปนะครับ จุดที่2ที่ผมจะพาไปนะครับคือที่สนามหลวงครับ จริงๆก็ไม่ไกลจากจุดแรกนะครับจริงๆที่สนามหลวงตรงนี้นะครับก็เราก็จะเห็นว่าติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็มีความสวยงามนะครับที่สนามหลวงแห่งนี้เนี่ยก็จริงๆก็เป็นสถานที่สำคัญนะครับ มี การมีพิธีการอะไรต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นที่ สถานที่แห่งนี้นะครับแล้วก็มี
เนี่ยฮะคือ present เลยว่าภาพที่ส่งมาเนี่ยเป็นภาพกรุงเทพมหานครแล้วสามารถดูเข้าไปรายละเอียดได้ขนาดไหนจริงๆดูละเอียดได้มากกว่านี้นะ
ค่ะ
แล้วอีกจุดหนึ่งฮะ คือจุดที่ท่านผู้ชมหลายท่านสนใจนี่
ค่ะ
อุทยานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 ครับ
ก็เป็น พัฒนาพื้นที่จากสนามม้านางเลิ้งนะครับซึ่งปัจจุบันก็ สร้างเพื่อเฉลิมพระเกียรติ รัชกาลที่9นะครับจริงๆที่สวนแห่งนี้เนี่ยปัจจุบันก็อยู่ในช่วงของการก่อสร้างนะครับซึ่งภายในเนี่ยเขาก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น high-tech park นะครับคือเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่นะครับซึ่งก็จะเห็น texture ต่างๆจากที่เราเห็นมีทั้งเขาเรียกว่ามีสะพานหมายเลข9ด้วยนะครับแล้วก็มีสวนที่ออกแบบ เป็นตัวเลข9ด้วยเดี๋ยวผมคาดว่าถ้าหากสวนเหล่านี้สร้างเสร็จนะครับก็จะเป็นปอดแห่งใหม่นะครับของคนกรุงเทพด้วยนะครับโดยผมคิดว่าอีกไม่นานนะครับถ้าเกิดสถานนี้สร้างเสร็จนะครับทางจิสด้าคงได้นำมาอวดโฉมภาพให้กับทางสื่อมวลชนด้วยนะครับ จุดที่ 4 ที่ผมจะพาไปครับก็คือสวนรมณีนาถ
ให้ดูบางส่วนนะฮะ เพราะว่าจะมีทีมวิศวกรดาวเทียมจิสด้ากับ Airbus เนี่ยติดต่อกับดาวเทียมอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
แล้วนี่คือภาพที่มีการสั่งถ่ายภาพได้แล้ววันนี้วันแรกก็ส่งมา
ค่ะ
จึงได้มีการเปิดประเดิมฮะนี่ อันนี้ภาพ เห็นแบบกว้างๆนะ
อืม
แล้ววัตถุที่เห็นเนี่ยขนาด50 คูณ 50 เซนติเมตรเห็นหมดอะ
ค่ะ
ละเอียดขนาดไหนอะ
ละเอียดมาก
50 คูณ 50 เซนติเมตรอะนะ
อืม
จะเห็นผ่านสามารถซูมเข้าไปเห็นได้เลย
ค่ะ
สิ่งปลูกสร้างถนนหนทางรถยนต์บนถนนเรือที่กำลังแล่นอยู่ในแม่น้ำนะคือแบบเรียลไทม์ไง
อืมอืม
นะเอาไปใช้ประโยชน์ในการวางแผนจัดการได้อีกเพียบครับ แล้วท่านสนใจเข้าไปดูใน จิสด้านะฮะ ภาพแรกจากดาวเทียมทีออส2เนี่ยแบบเต็มซีนแล้วขยายส่องเข้าไปดูได้ด้วย นี่ครับ อันนี้เป็นภาพที่มีการเผยแพร่ออกมา ดาวเทียมทีออส2เนี่ยเป็นโครงการตั้งแต่สมัยรัฐบาลลุงตู่เป็นนายก
ค่ะ
แต่ว่าการจัดส่งขึ้นดาวเทียมเนี่ยสำเร็จในยุคนี้ฮะ
อืม
โดยท่านรัฐมนตรีกระทรวง วิทยาศาสตร์นะ ดร.สุภมาศอิสระภักดีนะที่เดินทางไปพร้อมกับผู้บริหารจิสด้า แล้วก็สักขีพยานจากประเทศไทยรวมไปถึงฝรั่งเศสนะไปติดตามในวันส่งดาวเทียมขึ้นสู่ระบบขึ้นสู่วงโคจร ด้วยจรวดเวก้าถ้าจำได้
ค่ะ
ใช่ไหม นี่ฮะอันนี้คือเหตุการณ์ในวันดังกล่าวครับ นะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญนะของประเทศไทยฮะ ขึ้นไปปักหมุดนะบนห้วงอวกาศ
อืม
นะแล้วคงจะได้ไปใช้ประโยชน์หลายเรื่องหลังจากนี้ นี่ วันนี้ฮะประเดิมฮะ มีวันนั้นนะจึงมีวันนี้
อืม
ก็ต้องย้อนกลับตั้งแต่ยุคที่เป็นความร่วมไม้ร่วมมือกันตั้งแต่สมัยยุครัฐบาลลุงตู่
ค่ะ
ผมจำได้ยังจำภาพที่นายกลุงตู่นี่ไปตามงานได้อยู่เลย
อืม
จำได้ไหม
จำได้
แล้วก็มาเปลี่ยนรัฐบาลเรื่องนี้ก็เดินต่อพอดีขึ้นสู่การยิงพอดีทีเนี้ย
ค่ะ
ท่านรัฐมนตรีสุมาศก็เป็นนักวิทยาศาสตร์พอดี
อา
มาเป็นรัฐมนตรีถูกกระทรวงพอดีก็เดินทางไปที่โน่น นะ นี่แล้วก็มาจนถึงวันนี้วันที่ภาพถ่ายภาพแรก ออกมาสู่สายตาของพี่น้องคนไทย
แล้วเชื่อว่าคงจะเอาไปต่อยอดได้หลายอย่างนะคะ
ครับนะ